นุนนะคะงบประมาณในการพัฒนาเกษตรกร ผลผลิตนะคะและที่สำคัญก็คืออีกประเด็นนึงก็คือ จันทบุรีเป็นเมืองผลไม้ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่ต้องใช้น้ำเป็นจำนวนมากแต่ว่าเรา มีปัญหามากมายค่ะตั้งแต่ในปีที่แล้วที่ผ่านมาเราประสบภาวะภัยแล้งนะคะจนทำให้ผลผลิตของเราลดลงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเวทีนี้เราจึงขอสนับสนุนในเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำทุกมิติอ่ะไม่ว่าจะเป็นฝายชุมชนทั้งชุมชนอ่างเก็บน้ำต่างๆรวมทั้งระบบท่อเครื่องสูบน้ำซึ่งเราก็ขอให้ได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งเรื่องน้ำและอีกประการหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางท่านจังหวัดตราดและได้พูดจังหวัดระยองได้พูดถึงเรื่องของเส้นทางคมนาคม ท่านทราบไหมคะว่าจังหวัดจันทบุรีเรามีเส้นทางคมนาคมเพียงเส้นทางเดียว นะคะเราไม่มี รถไฟ เราไม่มีในเรื่องของท่าเรือหรือไม่มีเรื่องเครื่องไม่มีท่ากับ เรื่องเครื่องบินที่จะเป็นเป็นเส้นทางคมนาคม เรามีเส้นทางคมนาคมเพียงเส้นทางเดียวก็คือถนน เพราะในวันนี้จันทบุรีประสบปัญหาค่ะขณะที่เมืองกำลังขยายตัวในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการขนถ่ายสินค้าทางการเกษตร แต่กลับกลายเป็นว่าถนนของเราเนี่ยมีไม่มีการรองรับนะคะการขยายตัวทั้งภาคเกษตรและภาคท่องเที่ยวเพียงพอเราจึงจำเป็นจะต้องขอสนับสนุนนะคะในเรื่องการพัฒนาเรื่องถนนด้วยแล้วก็เห็นด้วยจากท่านผู้ว่าจังหวัดตราดที่บอกว่าเราอยากจะทำรถไฟ รางคู่นะคะเข้าไปสู่จังหวัดจันทร์เพราะว่าจะได้ขยายเรื่องของการท่องเที่ยวและในเรื่องของการขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรด้วยนะคะก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาและอีกอย่างหนึ่งก็คือทำอย่างไงอย่างที่ท่านกระทรวงท่านผู้ตรวจกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เข้ามาปรึกษาหารือกับเราว่า นอกจากปัญหาที่เราต้องแก้แล้วที่เราจะเป็นฮับให้ได้เพราะว่าผลไม้ของเราขายถึง สี่หมื่น ล้านบาทต่อปีซึ่งซึ่งมีมูลค่ามากที่สุดในภาคตะวันออกแต่ปัจจัยอุปสรรคตรงนี้เนี่ย